สองสาม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนบัดที่นี่ พ่อใหญ่ธรรมสิไปอาบน้ำอยู่นะปักตูโขงเนี่ยมันคู่นี่น้ำไปตักมาจะสั่งนี่นี่
เออเอา
ไปไปฝนกับชีมาล่ะไปมามาเอฟซีมา
ฝนกระสิมาแล้ววัน ไปไปไปเอานะครับวันนี้พ่อใหญ่ธรรมกำลังจะไปอาบน้ำอยู่ประตูโขง ประตูโขงวัดกำลังไปแล้วนะครับ อ่า
เทวดาไว้ดินเขาชิดน้ำมันต์แล้วว่ะ
โคนพายนะครับไปแล้วแอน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 นางหน่อยเอ้ย
รถมาก รถมากเลยกูว่า
มาบ่เป็นหยัง
เบิ่งกันไหนเบิ่งกันไหน
อ๋อบ่มีบ่มีบ่มี
เงี้ยวะ
ไม่ใช่ไม่มี
ไม่มีมีแต่เสียงรถเฉยๆ เอาอาบวันได้พิธีอาบแล้ว
ถือไอ้นี่
เบิ่งเด้อวันนี้อาบน้ำประตูโขงโอ้ยฝากกระเหลี่ยมพ่อฝากบัด
ต้องผ่าผ่าน
เอาอาบวันนี้เอา โอ้ยเบิ่งเด้อวันพ่อแม่พี่น้องหน้าประตูโขง เอ
เอาสบู่มาสบู่มา
อ เอาตะบูไปตะบูไป แล้วอาบ <laughs> ฝนก็กำลังลงเม็ดวันนี้กำลังย้อย ลังเฮิมเฮิม
ไปทำโต๊ะแต่ดิเปลืองสบู่เองเนาะ
โอ้ ผู้ใดกินข้าวอยู่ <laughs> อ้าวเฮ็ดหยังละบาดนี้
สองข้างสองข้างขึ้นแหม
โอ้ โอ้ย กูอยากวิดีโอนี่กูอยากไปถือเตียนอยู่ดิ อาบลงได้บ่ ปฏิว่าพากันมาถ่ายหนังโป๊
น้ำกวนยังพูดถอาบน้ำ
ว้ายฟ้าก็เดี๋ยวพ่อฟ้า ฟ้าอาบเดี๋ยวพ่อยังไง
ได้ได้ได้เอฟซี
เอาค้อนกลับทำไมบ้านนี่
พ่อนอยู่บ่ปะ
ค้อนกลับแล้วเนาะ โอ้ยฝนวันนี่ ฝนแหลมมาละบัด อ้าวบัดนี้ผู้ข้าจะได้เดินดงพงป่าไปตามลานคันนะอันเป็นทั้งเอาไปไปบ้านนี้ <laughs> โอ้ยอันลืมบันทึกแม่อันตอนอันไทยอันเวียกน้ำมา โอ้ยบันทึกว่าท่าน
โอ้ยนะ ตะลุงจะจะกระนุ่งเดียว
มีทางเขา จะถ่ายได้หรือเราก็ขี่หัวขวางแก
กูว่าคลิปนี้พี่วัวตก ฟ้ากะเหลี่ยมใส่บาดนี่ ฟ้ากะเหลี่ยม
จะให้เห็นยังกันเว้ย
ไอ้ขาด
ไม่ฝนตกได้ได้ได้เที่ยวมาคุ้มห้องในห้องไว้
โอ้ยฝากห้องไป เอาได้แล้วพ่อใหญ่ธรรม สัมผัสเนี่ย เป็นจั่งไดอาบน้ำ
หนาว
<laughs>
เทิงลมเทิงฝนฝนอะไรเอเดนมาแล้วตัวให้ตัวมันเด้อ
เออเอาสำนี่แหละเนาะไปล่า
สบาย